สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับเช้าวันศุกร์ที่ 14 มกราคมนะครับ 6:35 น.นะครับอัปเดตภาพรวมของ XAU แล้วก็ Bitcoin นะครับ ผมอัปเดตไว้ที่แฟนเพจนะเทรดทองนะครับเมื่อวานนะครับตอนคริปโตเขาย่อมานะครับเดี๋ยวอธิบายภาพย่อยให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเราไปดู XAU ก่อนนะครับXAU เมื่อวานนะอัปเดตไว้นะครับทั้งคลิปทั้งภาพนะครับเดี๋ยวเอาอธิบายภาพล่าสุดแล้วกันนะครับ ภาพเมื่อวานนะครับ14 ชั่วโมงที่แล้วนะตอนที่เขาเด้งขึ้นไปนะครับประมาณ 1818 นะครับแล้วก็ย่อลงมาภาพลงแบบนี้นะลง นะครับเด้งไปใหม่ไม่ผ่านนะแล้วก็ทิ้งยาวมานะครับอธิบายไว้อยู่ว่า XAU Sideway down นะครับลงมาทาง 1820 1818 หรือลึกกว่านะทิศทางก็จะลงมาทางกรอบประมาณนี้นะ กรอบแดงเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ 7 ชั่วโมงที่แล้วนะ ตอนที่เขาลงมาเนี่ยอธิบายไว้ว่า XAU ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่เหนือ 1828 นะครับ ตรงนี้คือ 1828 นะครับ แล้วก็ระยะสั้นคาดว่า sideway down ระยะสั้นคาดว่า sideway down ลงมาทาง 1818 1813 1811 นะลักษณะเป็นการย่อ เราดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือ high นะ 1828 ภาพกลางวันย่อเด้งย่อ ทำ low ไปตรง 1819 นะคือภาพแรกนะ หลังจากนั้นก็เด้งไปใหม่ พอเด้งไปใหม่นะครับ 1826 แล้วก็ทิ้งยาวมานะครับลงมาทดสอบโลเดิมและไม่หลุด และเด้งไปใหม่แล้วก็ลงมาใหม่ นะครับความหมายคือ 1817 คือตรงนี้ นะครับ1813 ก็คือตรงนี้ 1811 ก็คือตรงนี้ สุดท้ายมันคือลงมา 1812 โดยประมาณแล้วก็เด้งกลับไปนะครับ เป็นลักษณะการย่อคือเวลามันลงมาใช่ไหมครับมันจะกลับไปได้เพราะมันคือการย่อเนอะไหม ถ้างั้นเรามาดูกราฟจริงนะครับ คือในกราฟจริงเนี่ย อธิบายเดี๋ยวใช้ตัว Trading View แล้วกันนะครับ Trading View ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวให้ดูภาพใหญ่ก่อนนะภาพใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ XAU กรอบการเทรดในกรอบใหญ่มันอยู่ตรงนี้ นะครับก็คือ High อยู่ที่ 1877 นะครับ Low อยู่ที่ 1753 โดยประมาณนะครับที่เราเทรดกันอยู่ในก้อนเล็กๆตรงนี้เองนะครับ ตอนที่เขายก High มานะครับยก Low ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยเมื่อวานเราเทรดอยู่ในก้อนแค่นี้เองนะครับถามว่าย่อลึกไหม มันก็ถ้าในวันก็ลึกนะแต่ว่าถ้าดูภาพรวมที่มันขึ้นมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มันถือว่าน้อยนะมันเป็นการย่อนะเพราะว่าอันนี้ขึ้นมาก้อนใหญ่ๆใช่ไหม อันนี้ย่อ นะครับไม่มากพอย่อมากเดี๋ยวมันจะมีโอกาสขึ้นมาได้ตรงนี้นะครับ ในภาพใหญ่เนี่ยนะครับสังเกตว่าชุดนี้มันลงมาจากตรงนี้ นะครับแล้วก็มีการยกไฮขึ้นมา อันนี้ทำไฮนะ แล้วก็ทำโลไว้ตรงนี้ นะครับชุดถัดมามันยังมีโอกาสจะขึ้นมาตรงนี้เหมือนกันแต่ว่า ในดีเทลเยอะตรงนี้ นะครับ มันมีการย่อบ้างใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องดูตรงนี้กัน นะครับผมพูดทีถ้า เขาผ่านต้านสำคัญตรงนี้นะครับไฮตรงนี้1830 1832เนี่ย เราจะมาเทรดอยู่ในกรอบ18501 1855ใช่ไหมครับทีนี้ตอนนี้เราเทรดอยู่ตรงนี้เดี๋ยววางแผนยังไงเช้านี้นะครับไปดู detail ย่อยกัน เอาชุดใหญ่ออกนะครับเรา trading ในวันเราดู time frame time frame 1ชั่วโมงก็ได้นะครับแล้วก็ดูภาพย่อยของเมื่อวานนะเดี๋ยววัดให้ดูทีละชุดว่ามันมาอย่างไง นะครับเดี๋ยวจะถือ นะครับ นะครับโอกาส วัดให้ดูไปด้วยนะครับ คือทุกๆวันนะครับเดี๋ยว สมาชิกที่ตามดูนะที่ตามดูอยู่นะครับ ผมจะพยายามนะครับ อธิบายไอเดียย้อนหลังให้ฟังนะครับว่ามันคิดมายังไงนะก็ตามดูแล้วกันนะเผื่อเป็นประโยชน์เพราะว่า ถ้าเรามาบอก ไอ้สัญญาณเทรด อย่างเดียวนะครับมันยังไงนะ มันก็ real time ใช่ไหมแต่จะได้รู้วิธีคิดไปด้วยนะครับจะได้รู้ว่ามันมายังไงนะเอาไปประยุกต์ดูเผื่อมันจะใช้ได้ นะครับ ทีนี้เรามาดูภาพเมื่อวานนะภาพเมื่อวานเนี่ยนะครับ ตอนที่ลงมาก็คือก้อนนี้แหละลงเด้งลงเนี่ยไอ้ชุดแรก คือชุดตรงนี้ ชุดแรกใช่ไหมอันนี้คือ high นะถ้าเราดูดีๆ ถ้าดูดีๆคือตรงนี้คือ high นะครับ อันนี้เป็นภาพของเมื่อวันก่อนหน้าเขาย่อลงมานะครับแล้วก็เด้งขึ้นมาเช้าของวันพฤหัส นะครับอันนี้คือ high นะแล้วก็ที่ปรับลงมานี่ลงมานะครับ แล้วก็เด้งใช่ไหม แล้วก็ลงมาเนี่ย คือในก้อนนี้เนี่ย ที่วัดให้ดูก็คือชุดนี้แหละนะครับ วิธีวัดก็เหมือนกันนะครับเราใช้ตัวนี้นะ Fibonacci นะครับ extension นะพิจารณาก็จุดเริ่มต้น high นะครับ low ก่อนหน้า แล้วก็ high ที่เด้งไปนะทีนี้ คอนเซปที่บอกว่า17นะครับก็คือตัวนี้ ถัดมาก็13ใช่ไหม อีกถัดมาก็11ไงสุดท้ายก็ลงมาแค่นี้แล้วก็เด้งกลับ นะครับคือเวลาตอนที่เราวัดเนี่ยเราจะวัดจากข้อมูลที่เรายังไม่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าวิธีการเรียก forecast ใช่ไหมก็คือการ ทำนายนะครับคาด คะเนเป้าหมายล่วงหน้านะครับคือเวลาเรา forecast ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เราทำนายแล้วเนี่ยเราก็ต้องตามดูทีว่าความน่าจะเป็น มันน่าจะลงไปถึงไหนนะครับแต่เราก็จะดูเป็นเกณฑ์ไปใช่ไหมครับถ้าตรงนี้คือ ลงมา 100% ใช่ไหม ถ้ามันเท่ากันอ่ะมันก็จะลงมา100เหมือนกันเนี่ยคือตรงนี้ นะครับถ้าหลุดตรงมากกว่า100น่ะเขาเรียกว่าเกิน100ใช่ไหม นะครับในทาง Elliott Wave ก็เรียกว่า extension นะครับ ก็คือคำว่าขยายนะคำพูดเดียวกัน extension กับ ขยายนะครับ ก็คือเกิน100พอเกิน100เนี่ย เราก็จะดู100นะครับ 123.6 138.2 ก็ 106.8 นะครับเมื่อคืนก็เลยมานิดนึงแล้วก็กลับไปนะ ทีนี้เช้านี้ไปไหน เวลาเช้านี้ไปไหนเราก็จะมองว่า เราก็จะมองจากชุด high ก่อนหน้าใช่ไหมแล้วก็วัด retrace ธรรมดาดูจิ้มตรงนี้นะ Fibo นะครับภาษาไทยก็เขียนว่าการปรับฐานไฟโบนัชชีนะ ถ้าเป็น ในเชิงภาษาอังกฤษก็เรียกว่า retrace นะครับ วิธีวัดสังเกตไหมผมวัด high Fibo 100นะ คือถ้าใครเห็นใครใช้กราฟของ TradingView นะครับ หนึ่งนี่นะครับหมายถึง 100% นะครับก็คือคูณ100ไป นะครับ 61.8 ก็เขาจะเขียนเป็น 0.618 นะครับมันเป็นสัดส่วนก็เป็นเท่า นะครับ 100% ก็คือ 1 เท่านะ 38.2 นะครับมันก็คือเท่าไหร่ครับ0.382 อ่ะ 0.382 เท่าอะไรประมาณนี้ นะครับให้เข้าใจคือความหมายเดียวกันแหละแต่ตัวเลขเขาอธิบายเป็นเท่ากับเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับถัดมานะครับพอเราเห็นว่า เขาลงมาตรงนี้ใช่ไหม นะครับเราไอชุดกลับตัวเนี่ยเราอยากรู้ว่าเขากลับเป็นตัวไปแล้วเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เขาก็จะขึ้นไปทางนี้นะครับเวลาเรามองเราก็มองไป 38.2 นะ50 68นะครับตอนนี้เขาติดอยู่ 61.8 นะครับแล้วก็เปิดย่อลงมา พอเปิดย่อลงมาเนี่ย ก็เราก็จะดูว่าไอ้ชุดที่ย่อเนี่ยมันจะย่อเท่าไหร่นะครับ เราก็จะวัด Fibo ซ้อนไว้ก็ได้นะครับ เวลาเราพิจารณานะครับเหมือนกันอันนี้ใช้ Fibo retrace นะครับวัด คลิกจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ high ตรงนี้ นะครับตอนวัดย่อเนี่ยเราจะเอา Fibo 0ไว้ด้านบนนะ Fibo 100ด้านล่างนะครับเวลาเรามองก็คือ ก็จะมองย่อที่ทางนี้นะครับ เกณฑ์แรกเหมือนเดิมนะครับ 38.2 นะ1819นะครับถ้าลึกกว่านั้น 1817นะครับ Fibo 50% นะครับ ลึกกว่านั้น1816นะครับ Fibo 61.8 ทีนี้ลักษณะ pattern การย่อเนี่ยให้อธิบายไอเดียประมาณนี้นะครับก็คือว่า เวลามันขึ้นไปชุดหนึ่งนะครับ ลักษณะการขึ้นที่มันมองเหมือนคล้ายๆเป็นเทรนใช่ไหมครับ พอขึ้นไปชุดหนึ่งนะครับเวลาพักนะครับก็จะพักลงเป็น แบบนี้นะฮะ ลงแล้วก็จะเด้งไปใหม่ไม่ผ่าน high แล้วก็จะลงใหม่เนี่ย อันนี้เป็นชุด sideway down นะครับอันนี้ขึ้นไปก่อนใช่ไหมทำ high ถ้ามันคือการย่อนะถ้าตรงนี้เป็น low 0นะครับ ตรงนี้เป็น high 1ชุดถัดมาเป็นจะย่อเวลาย่อเนี่ยเกณฑ์การย่อก็เราจะมองว่าจากศูนย์ลงมา จากศูนย์ลงมาใช่ไหมครับ มันก็จะมีสัดส่วนที่พอจะลงถึงก็คือถ้าการย่อเนี่ยมันจะไม่หลุด low มันก็จะลงมาทางนี้ครับ 38.2 50 61 8 8 1นะครับถ้าตราบใดไม่หลุด 1814เนี่ยนะครับภาพมันจะเป็นการ จะเด้งตั้งรอบกลับไปใหม่ไปไม่ได้นึกออกไหมครับ นะครับทีนี้ภาพเช้านี้ถ้าใครติด sell อยู่ในโซน 19 17 16เนี่ยถ้าเขาลงมาให้ปิดก่อนนะครับอันนี้พูดถึงคนติดดอยไอ้ติดเหวนะครับพอติดเหวลงเขาลงมาเราออกก่อนนะครับออกก่อนถึงกำไรก็ออกก่อนได้นะครับวัดตามแนวสำคัญเนี่ยดูตามผมก็คือถ้าเราติดอยู่ประมาณ18 19ลองถือดูหน่อยถ้าลงมาต่ำกว่าเราก็ปิดกำไรซะ นะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะไม่หลุดโลเดิมแล้วมันขึ้นใหม่ๆหมายความว่าเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะเข้าใหม่ก็ได้ นะครับทีนี้สำหรับคนรอ buy เก็งกำไรสั้นๆนะครับ ก็ให้ตั้งรับข้างล่างนะครับให้มั่นใจว่าเขาไม่หลุด low แน่เดี๋ยวพอเขากลับตัวเราค่อย buy ขึ้นไปอย่างน้อยก็ นะครับ มันมีโอกาสจะเด้งขึ้นไปให้พอมีกำไรได้นะครับแต่ถ้ามันผ่าน high เดิมไปเนี่ยอันนี้มันจะขึ้นต่อเราก็ไป take profit ด้านบน ได้ไหมครับ คือถ้าเขาขึ้นมา ถ้าเทียบตรงนี้เป็น 100% นะครับแล้วก็ย่อลงมาเนี่ยถ้าย่อ น้อยกว่า 6.78 เนี่ยมันจะกลับไปอีกเท่านึงนะครับ แต่ถ้าย่อลึกกว่านั้นนะครับถ้าย่อลึกกว่านั้นมันอาจจะขึ้นไปไม่ไกลแต่ว่าโดยสัดส่วนเวลา การเคลื่อนที่นะขึ้นไปเท่าไหร่ย่อลงเท่านั้นมันจะขึ้นไปประมาณ100นะครับหรือ100บวกนะครับถ้าขึ้นไป100มันอาจจะเด้งกลับลงกลับมาอีกทีแต่ถ้ามากกว่า100เนี่ยมันจะขึ้นยาวๆไอเดียประมาณนี้ก่อนนะ สรุปว่า XAU เนี่ยถ้าใครติด sell อยู่โซน19 17 16เนี่ยลงมาปิดก่อนนะฮะ คนที่รอ buy ถ้าเขาลงมาให้โซน16 14เนี่ยถ้ามันมีสัญญาณกลับตัวนะครับมีแท่งซื้อกลับไปอะไรนะครับ ใน time frame สัก15นาทีก็ได้หรือว่า1ชั่วโมงอะไรก็ดีนะ เราอาจจะ buy ขึ้นไป นะครับเพราะว่าสมมติฐานยังมีโอกาสปรับขึ้นไปได้ต่อนะครับอันนี้ไอเดีย XAU ภาคเช้านะ ถ้ามุมมองเปลี่ยนแปลงยังไงอัปเดตทีนะครับแต่จะอัปเดตเป็นรูปภาพนะครับอาจจะไม่ได้อัดคลิปให้นะครับภาพก็คล้ายๆกับตรงนี้ นะครับถัดมานะครับถัดมาเราไปดู เมื่อวานนะที่บอกว่าคริปโตอาจจะย่อลึกนะครับหรือลงต่อได้นะภาพหลักลงต่อได้ที่มาเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูตัวใหญ่นะครับให้ดูตัว Bitcoin แล้วกันนะครับ คือในภาพใหญ่เนี่ย ดูสัก4ชั่วโมงก่อนนะ4ชั่วโมงมองว่า Bitcoin มันเคลื่อนที่แบบนี้อยู่นะ นะครับ คือ sentiment เนี่ยนะครับ ถ้า Bitcoin มันลงนะครับตัวที่ตามลงมาลองนะตัว Ethereum ตัว BNB ตัว SOL เนี่ยนะครับมันจะ sentiment จะตามกันหมด นะครับแต่ว่ากราฟเนี่ยมันจะลงมากลงน้อยขึ้นมากขึ้นน้อยเนี่ย ต่างกันไปบ้างแต่ว่า sentiment เดียวกัน นะครับทีนี้ที่ให้ดูภาพใหญ่มันเป็นแบบนี้ concept นะฮะ คือเรามองว่าอันนี้เป็น high ในรอบ7ปีนะครับชุดที่ลงมานะครับแล้วก็ชุดที่เด้งไปใหม่แล้วก็ชุดที่ลงมาเนี่ย ตอนนี้เราเทรดตั้งแต่อักษร B มาอักษร C นะทิศทางประมาณนี้ นะครับแต่ใน C เนี่ยเวลาลงเป็นเทรนได้สังเกตว่าลงมาก่อนลง1เด้ง2ลง3เนี่ยไอชุดที่ลงไป ที่เด้งไปเมื่อวานเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคลื่น C ที่มันมีโอกาสจะจบแล้วด้วยนะ แล้วพอจบเสร็จมันจะทิ้งลงมาเลยนะ มันจะทิ้งลงมาขึ้น5ที่ทางนี้ นะครับ ในภาพใหญ่มันเป็นแบบนี้ ลงมาก่อนแล้วมันเด้งไปตรงนี้อักษร B แล้วมันจะทิ้ง C ตรงนี้มานะครับใน C มันลง 1 2 3 4 5 แล้วเมื่อคืนมีโอกาสที่จะเป็น 4 ตรงนี้นะ แล้วก็จะลง 5 แต่ว่าใน 5 มันจะมี detail ย่อยอยู่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพย่อยกันนะครับ เบื้องต้น ผมเอาไอ้ตัวพวกนี้ออกไปก่อน ย้ายไปอยู่นะครับ ย้ายไปห่างๆก่อนนะครับ ทีนี้เราเทรดกันอยู่โซนนี้ใช่ไหมนะครับ เราเทรดมาเนี่ยนะครับ B มา C เนี่ย ตรงนี้เป็น C นะครับ เป็น C นะทีนี้เรามาซูมดูใกล้ๆกันนะครับ ในสำคัญในภาพใหญ่ก็คือ เราก็จะมองลงมาทางนี้นะ คือด้านบนเนี่ยถ้าเราดูเส้นความชันตีความชันเล่นไล่แบบนี้ก็ได้ครับ ในชุดแรกนะ คือตราบใดที่ไม่ break trend line ตัวนี้นะก็มองว่ามันยังมีโอกาส sideway down ลงมา แต่ถ้าเรา advance ขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมจะไม่ตีตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตีตรงนี้แทน เดี๋ยวผมจะใช้ความชันนี้แทนนะ คือสมมติฐานเนี่ยเรามองว่าอันนี้ลงมาก่อนเด้งลงมาก่อนเด้งลงมาก่อนนะ สมมติว่าเขาลงต่อจริงนะครับ ภาพมันก็คือแบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่ทำไฮใหม่นะครับ เวลาเราวัดลงนะ เราก็จะวัดลงแบบนี้ ผมอยากรู้ไอ้ชุดขึ้น5เนี่ยนะครับ ผมจะเทียบจากไหนครับ2วางโล3แล้วก็ไปวางไฮ4นะครับ เนี่ยทิศทางจะลงประมาณนี้ อันนี้คือในภาพใหญ่นะ แต่ว่าในการลงมาเนี่ยมันไม่ได้ลงทีเดียว มันก็จะลงมาก่อนแล้วก็จะเด้ง แล้วก็จะลงยาว แล้วก็จะเด้ง แล้วก็จะลงประมาณนี้คือถ้ามันลงแบบนี้จริงๆนะ รอบหน้ามันจะหลุดโลตรงนี้มา 39600เนี่ย แล้วถ้าหลุดลงมาลงไปไหนมันจะลงมาโซนนี้นะ ความน่าจะเป็นที่พอเป็นได้สองเส้นนี้ผม mark ไว้ตั้งแต่ด้านบนนะฮะ อันนี้คือในภาพใหญ่ถ้ามีคลิปในคลิปก่อนหน้าอธิบายไว้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวผมอธิบายตามที่ผม mark เลยแล้วกันนะ คือเดี๋ยวถ้าหลุดตรง low เดิมมาที 3960เนี่ยมันจะลงมาทางตรงนี้ครับ 39200 37500 หรือว่าถ้าลึกกว่านั้นก็จะเป็น 36,000 เลยทิศทางก็จะลงมาตามเส้นแดงตัวนี้นะครับ ทีนี้ไอ้เช้านี้มันไปไหน เราดูตรงไหนครับ เราก็ดู detail ย่อยตรงนี้แล้วกันนะครับ เราก็จะดูภาพย่อยๆตรงนี้ เอาพวกนี้ออกก่อนนะ นะครับตอนที่เขาลงมาเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองว่ามันคือการย่อ ลักษณะก็จะใช้สัดส่วนตัวนี้วัดนะครับก็คือพิจารณาจาก low ก่อนหน้าแล้วก็ high ก่อนหน้าวัดซ้อนไว้ก็ได้ครับ คือตอนนี้ลงมาแล้วเท่าไหร่นะ ลงมาแล้ว 38.2 ใช่ไหมครับ ถ้าเขาเด้งกลับไปนะครับไม่ผ่าน high ที่ลงมาก็คือ 44,500 นะถ้าไม่ผ่านเนี่ยมันจะลงมา สัดส่วนประมาณนี้ แล้วเด้งกลับไปแล้วก็ลงมาใหม่ นะครับ ซึ่งหมายความว่าเดี๋ยวถ้าใคร sell มาแล้ว นะครับถ้าต้นทุนดีๆก็ลองถือดูก่อนเพราะมีโอกาสจะเด้งไม่ผ่าน ทีนี้ตอนถ้าสมมติว่าเขาเด้งนะ เราก็จะดูในภาพย่อยแบบนี้ นะครับเราจะพิจารณาจาก low ก่อนหน้า แบบนี้นะ ตอนที่เขาเด้งมาเราวัดจาก low นี้ใช่ไหม high low นะครับเวลาเราเด้งเราจะวัดขึ้นวัดขึ้นก็คือ0นะเอา Fibo 0ไว้ล่างเอา Fibo 100ไว้ด้านบนนะคือเวลา ในชุดที่มันจะย่อลงมาเนี่ยลง พอถึงแนวสำคัญแนวหนึ่งนะครับสมมติว่ามันเป็น แนวสำคัญตรงนี้นะครับแล้วมันก็เด้งแบบไปใหม่เนี่ย แล้วมันเด้งไปไม่ผ่าน high เวลาเรามองขึ้นเราก็จะมองเป็น0ขึ้นมาทาง 6.8 นะครับ81มาทาง100คือถ้าเขาคือการเด้งนะเขาจะไม่ผ่านตรงนี้นะเขาจะไม่ผ่าน100ขึ้นมานะครับย่อ นะครับยก high ยก low ยก high ถ้ามันคือการเด้งมันจะไม่ผ่าน high เดิมนะครับอาจจะไปติดอยู่ประมาณ แนว Fibo 50นะครับ Fibo 6.8 หรือว่า Fibo 81% แล้วก็จะทิ้งยาวมานะครับพอทิ้งยาวมามันจะหลุด low เดิมมาหลุด low เดิมมาเดี๋ยวมาวัดลงอีกที นะครับ concept ประมาณนี้ก่อน นะครับคือถ้าเราดู detail จริงๆนะครับ กราฟมันจะเคลื่อนที่แบบนี้แหละครับมันจะมี pattern มันอยู่เราก็พยายามจับดู pattern แล้วกันนะครับตามข้อมูลเทคนิคที่เรามีนะถ้าใครตามผมอยู่เนี่ยผมจะพยายามวัดอย่างนี้ทุกวัน นะครับก็ทำความเข้าใจแล้วกันนะครับลองเอาไปประยุกต์ดู นะครับทีนี้ถามว่าไอ้ตัว XAU เช้านี้ไม่ใช่นะขออภัย ตัว BTC เนี่ยเช้านี้มันน่าจะไปไหนนะฮะ เราก็ถอยกลับมาดูอีกที ผมคาดว่านะครับ คืออันนี้ใน4ชั่วโมง นะครับถ้าดูใน1ชั่วโมง1ชั่วโมงเราเห็นว่าเขาลงมานะครับ แล้วก็ออกข้างๆอยู่ คือถ้าหลุดโลมานะให้เดียแบบนี้นะครับถ้าหลุดโลตรงนี้มา เดี๋ยวเขาจะลงมากรอบ2กรอบนี้ก่อนนะครับ 42,000 นะครับ 41,500 นะครับ จะลงมาสองกรอบนี้ แล้วก็ถึงแนวสำคัญไม่หลุดเนี่ยเขาจะเด้งกลับไปใหม่ พอเด้งกลับไปใหม่เนี่ยรอบนี้อาจจะยังไม่ผ่าน high นะ แล้วก็ค่อยทิ้งยาวลงมานะ ถ้าใครติด buy อยู่เขาเด้งกลับให้เราผมควรจะออกก่อนนะครับ ถ้าใครติดสถานะ buy เพราะว่าในโซนพวกนี้มันเป็นโซนพัก เราไม่ควรจะถือสถานะเขาอยู่นะครับ ถ้าเขาเด้งกลับไปให้เราออกมาก่อนนะครับ แต่สำหรับคนที่จะรอ sell นะครับ คนที่ sell ลงมาแล้วนะครับ ถ้าเขาเด้งไปไม่ถึงทุนเรา เราก็ถือลงมาก่อนนะครับ แต่ใครจะรอ sell ให้เขาเด้งกลับไปหน่อยนะ แล้วก็ค่อย sell ลงมานะครับ stop loss น่าจะอยู่ high เดิมตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ sell ลงมา ถ้าเขาหลุด low ตรงนี้มาคือ confirm ว่ามันจะลงต่อนะครับ ก็ดูภาพใหญ่เมื่อกี้นะครับ อันนี้ส่วนของ BTC นะ ทีนี้ให้ดูตัวรองๆมานะครับ ตัวรองๆก็คล้ายกัน ETH นะครับ ETH ก็ลงมาเหมือนกันไหมนะครับ ETH ก็มาถึงแนวสำคัญแล้วด้วยETH ลงมาเนาะนะครับ concept เดียวกันถัดมา BNB ก็คล้ายกัน BNB ก็คล้ายกันนะถ้าหลุด low มาก็ลงเหมือนกันนะBNB เนี่ยถ้าเทียบกัน ETH BTC นะครับ ETH เนี่ยกับ BNB เนี่ย BNB เขาจะต่างไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาเป็น Exchange ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญของ Exchange ของ Binance ใช่ไหมคือมันจะมีคน control กราฟนะครับ อาจจะขึ้นกับ Binance เลย กราฟมันเลยจะต่างกับเขาไปหน่อยนึงนะครับ แต่เหมือนของตัว Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยคน control มันอาจจะเป็นกองที่ใหญ่ๆมากๆนะครับ มันก็เลยมันจะดู pattern ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรายใหญ่กลุ่มนั้นนะครับ คือ pattern เขาจะทำชัดชัดๆนะครับ ถัดมาผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัว SOL นะตัว SOL ก็จะเป็นตัว SOL เนี่ย sentiment มันจะใกล้ๆกับใกล้ใกล้ๆกับตัวนี้ครับ ใกล้กับ BTC กับ ETH นะ คือถ้าวันไหนเราเห็นว่าถ้าใครเทรดตัว Solana นะ ถ้าวันไหนเราเห็นบิตคอยขึ้นอ่ะ SOL มันจะวิ่งขึ้นด้วยลักษณะประมาณนี้ แต่ถ้าบิตคอยลงเนี่ย SOL มันจะลงแบบนี้เลยลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับ สรุปว่าเช้านี้นะครับXAU ก็พักก่อนนะครับ พักก่อนอาจจะย่อลงมาก่อนนะ แล้วก็ตัวคริปโตนะครับ ภาพหลักย่อนะครับ ถ้าเด้งไปไม่ผ่านหามันจะลงมาใหม่ แล้วก็อาจจะลงลึกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ